โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรี ห้องศูนย์การเรียนรู้พระพุทธศาสนาครับ เด็กซ่อมพระวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่ที่นี่นะครับที่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย มาสอนเด็กๆนักเรียนและคุณครูให้ทำการปิดทองที่ห้องนี้ครับ ศูนย์การเรียนรู้พระพุทธพระพุทธศาสนาไปดูกันข้างใน งานปิดทองพระพุทธรูปองค์ที่หนึ่งครับพระปางมหาวิชัยก็ เกือบสมบูรณ์นะครับเหลือแต่เก็บงานแล้วก็ตรวจรายละเอียด องค์ที่สองก็กำลังลงน้ำยาที่บัวครับ องค์ที่สามก็ลงน้ำยาที่บัวเหมือนกัน อาจารย์ครับตกลงเมื่อกี้อาจารย์ถามว่าในบาทจะใส่ยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เต็มบาทเต็มบาทไหมครับ
ไม่เต็มค่ะไม่เต็มค่ะ ไม่ค่อยเต็มบาท
อ๋อ
เป็นคนสวยเฉยๆแต่ไม่เต็มบาทเป็นคนสวยเฉยๆแต่ไม่เต็มบาทเป็นคนสวยเฉยๆแต่ไม่เต็มบาท เนาะ
อาจารย์นั่งอมยิ้มในอมยิ้มในใต้แมส งานปิดแผ่นนาคที่ ดอกบัวครับ
มันเป็นสีเหลือง
เออระบายระบาย
อยากได้ใหญ่เท่าไหร่นะ
อุ้ยตายระบายเกินแล้วอะ
ค่ะ
เฉพาะบัวไง
ค่ะ
นี่เลยไม่เป็นไรงั้นระบายเลยให้หมดเลยไปให้รอบเลยให้รอบเลย ให้รอบเลย
ไปแล้วก็หมุน หมุนก็คือทองอีกก็จะไปเกลี่ยทั่วกดไม่ใช่เบาๆนะคะกด เนาะ กดเลยไม่งั้นไม่งั้นก็
ระบายเพื่อนเขาระบายเลยไปแล้วเราเราระบายตรงนี้ด้วยเลย
ตัวพระ
ถึงแค่แค่แค่ตุ่มตุ่มตุ่มเนี่ย เราระบายข้างบนได้เลย อ่านั่นแหละ
ระบายครับ
นั่นแหละถึงข้างบนเลย ถึงบนนี้เลย ข้างหลังเขาเลอะไปแล้วเราก็ต้องระบายต่อให้เลอะตาม ให้ให้เต็มบาทนะฮะ
อะไรเหมือนทองมันบอก ห้าแท้นี้ขายห้าแท้นี้ขายได้แล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ
อืม
นั่นไปไหนหรอ
เป็นโกลเด้นสกิน สกินทอง อันนี้คือ
อันนี้ห้องอะไรครับ
อันนี้ห้องสามทับสามครับ
สามทับสามนะครับ
สามทับสาม
เราเราทำการ เมื่อกี้ปิดทองลงน้ำยาไปแล้วนะครับก่อนกลับใช่ไหมอ่า
ครับก็จะกราบ
อาจารย์ให้ทำอะไรครับ
จะกราบลาพระครับเป็นการขอขมาองค์พระปฏิมาครับที่ได้ล่วงเกินท่านนะครับ ประมาณนี้ครับ
โอเคขออนุญาตถ่ายวีดีโอด้วยครับนะไปกี่ไปเร็ว เร็ววิ่งเร็ว วิ่งวิ่ง อ่า คุกเข่าข้างๆข้างๆอ่าดังๆนะเสียงดังๆนะ
เราจะสวดมนต์พร้อมกันโดยอรหังนะครับพร้อมกันนะครับอัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทา อภิวาท วันทา อัญชลีนะครับอ่ะสวดมนต์พร้อมกันนิดนึงนะครับสั้นๆนะครับสามจบพร้อมกันนะครับสามสี่อ่า
ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
อ่ะแล้วก็กราบพระอีกสามครั้งนะครับ อัญชลีวันทาอภิวาท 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 วันทาอัญชลีนะครับอ่ะกลับห้องได้ครับ
มีใครจิ้มตูด
<laughs>
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับ
เรียนกัน
ไปห้องเลยนะ
มาทองมีทองที่หน้าผากด้วย นี่ห้องไหนเนี่ย
สามสามสามครับ
อ่าเดี๋ยวจะมีอีกห้องหนึ่งประมาณอีกสามสิบนาที
ได้ครับ
เดี๋ยวจะได้มาปิด
ได้ปิดทองได้ครับพอดีครับ นี่ครับแล้วก็จะทำการปิดทองพระประจำวันเกิดนะครับโดยฝีมือของคุณครูและเด็กๆนะครับ นี่ ถามว่ายากไหมไม่ยากเลยครับไม่ยากเลย เอาละครับเดี๋ยวอีกอีกห้องที่เหลือครับก็จะให้ทำการปิดแผ่นนาค ที่ดอกบัวแล้วก็เป็นงานปิดจ็อบ งานปิดทองที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ คาดว่า โรงเรียนไหนจริงๆแล้วผมอยากให้ไปทุกโรงเรียนก็ยิ่งดีครับ ให้เด็กๆได้ รู้จักการลงรักปิดทองแล้วก็ได้ได้เห็น ขั้นตอนของคนโบราณว่าจริงๆเขาทำอาจจะยากกว่านี้ด้วยซ้ำไป นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆที่ สามารถต่อยอด เป็นอาชีพหรือว่าเป็นรายได้พิเศษเสริมได้นะครับ
กราบ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อ่านั่งลงตามสบาย ค่ะเรียนเชิญคุณแก้วค่ะ
อันนี้อันนี้มอะไรเนี่ย
มสามค่ะ
มสามนะมสาม น้องๆมสามครับกำลังปิดทองเอ้ยปิดแผ่นหน้ากันอยู่ที่ฐานบัว
แปลกแปลกว่ะ
ไหนดูสิไหนดูสิ อ่าได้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 เนี่ย
เอาไม่ท้อง
ยังมีสีเหลืองยังมีสีเหลือง
ไปท้องไปท้อง เฮ้ย
มันมัน
คนที่ติดตัวไม่สุด
จู่ๆมันก็ออกมา
สามสองสิบดีมากครับทำทำทำสวัสดี
นะต้องให้หมดสีเหลืองทั้งหมดเดี๋ยว เดี๋ยวจะปัดทองต่อ
อยากกูไต่มันเจ๋งจริง
กูไต่ไว้ก่อนพ่อสอนไว้
กูไต่ไว้ก่อนพ่อสอนไว้
นี่มันเล่นเกมแล้ว
ป๊อปแคทเกิลอี
ติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม
สวดด้วยสวดด้วย
ปฏิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ
ติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิ
ติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยู
อ่ะสวดมนต์ด้วยสวดมนต์ด้วย
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
กุชุ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามี
ติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
เป็นไรกู
เฮ้ยคุณบูลลี่เหรอ
ไม่มันเลิศอ่ะทำไมมัน smooth ขึ้นอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
จิ้มก่อนจิ้มไม่จิ้มไม่ไม่ตีจิ้ม
แต่มันเรียกมากนะ
จิ้มนี้
จิ้มไป
จิ้มไปบน
เขาบอกให้จิ้มก่อนแล้วค่อยหมุนให้มันแบบสม่ำเสมอก่อน เดี๋ยวหน้าน้องได้สีทอง
โอ้โอ้โอ้ยิปเตอร์
โอ้เต็มหน้า
อ่ะตั้งใจดีๆตั้งใจดี
พยายามสุดแล้ว
ๆอย่าอย่าคุยกันเยอะอย่าคุยกันเยอะ
ไม่อยากคุยหรอกเดี๋ยวมันเข้าปาก
งานปิดทองที่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยครับก็ได้สำเร็จรุ่ร่วงกันแล้วครับทั้งห้าองค์นะครับ เกินด้วยเกินด้วยนี่ ปิดทองเรียบร้อยนะครับนี่หนึ่งองค์ สององค์ สามองค์นะครับ เราจะมีพระประจำวันเกิดอีก หนึ่งชุด วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคาร วันพุธวันวันพุธกลางคืนพฤหัสศุกร์เสาร์และพระเกศนะครับ
สำเร็จแล้ว
วันนี้มาครบหัวหน้าหมวดทุกทุกคนเลยสังคมหมดเลยวันนี้
สังคมค่ะ
หัวหน้าหัวหน้าหมวดเลยทุกคน
ไม่ค่ะอันนี้หัวหน้าหมวด
อ๋อ เรียนว่าอ๋อนี่ครูในในหมวด
ครูในหมวดสมาชิกในหมวด
อ๋อ
ก็จะมีครูคำนึงครูอุไรวันแล้วก็ครูธรรมนูญค่ะที่สอนพระพุทธศาสนา
อืม
หลักเนี่ยแหละค่ะค่ะ
ดีครับดี
เขาจะดูแลห้องนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ
เนี่ยแหละค่ะเวลาเด็กมาก็คือจะมาเรียนห้องนี้เรียนศาสนาค่ะ
อืม แต่วันนี้จะเลอะหน่อยครับทองเต็มละทองเต็มห้องนี่ <laughs> ครูจะเหนื่อยหน่อย <laughs> เนี่ยพระพุทธรูปเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ค่ะ สวยงามเด่นเป็นสง่านะคะ
มีไหมฮะ
พระเหรอคะ อันนี้ต้องที่บ้านแล้วไหม
เด่นเลยนะคะพอไปวางตรงนั้น
ใช่ค่ะ
สององค์นี้ก็มาจากบ้านนะคะ
อืม
เสร็จแล้วใช่ แก้มนะคะ
มีคุณครูทยอยกันมามาไม่ทันปิดทองครับ ปิดทองไม่ทันก็เลยมาปัดทองไหว้ไหว้ก่อนนะไหว้ก่อนนะอ่าโอเคอธิษฐานดีๆ อธิษฐานดีๆอันนี้เป็นครูสอนอะไรครับ วิชาอะไรกันบ้าง
อันนี้จะมีวิชาการงานมีภาษาจีน
ฮะโอ้ภาษาจีนด้วย
เป็นอะไรนะเราคือ
อ๋อ
นั่นแหละค่ะ
อังกฤษภาษาจีนภาษา
ค่ะแล้วก็การงานอาชีพคอมพิวเตอร์ค่ะ
อืม
ส่วนที่เหลือคือทีมสังคมศึกษา
สังคมศึกษาศึกษาหมดเลย
เย็นเย็นเนาะ
น้องสาวลูกเก็บภาพคุณครูต่างๆเลย
วันนี้มาวันเกิดด้วยเหรอ
อ่า
ค่ะ ร่วมบุญนะคะ ในการบูรณะซ่อมแซมพระนะคะ เอาไว้ปิดทองนะคะ จากนักเรียนของโรงเรียนจุฬาภรณ์ชลบุรี
คุณ คุณครูด้วย
คุณครูด้วยค่ะค่ะ
อ่า สาธุครับที่สาธุดังเลยสาธุสาธุ เรียบร้อยครับพระพุทธรูปทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าองค์ สองวัน